สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วนอีกแล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งจอ Android ในรถ Honda Jazz ปี 2014 ถึงปัจจุบันเลย วิธีการติดตั้งวิธีการถอดวิทยุเขาทำกันยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนพาดูวันนี้นะเดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนติดตั้งวิทยุเราต้องถอดวิทยุเดิมออกมาให้เป็นก่อนนะเดี๋ยวมาดูวิธีถอดกันเลยมาดูวิธีถอดกันเลยนะเริ่มจากจุดด้านบนนะแล้วก็มาตรงช่องแอร์นะช่องแอร์บนเนี่ยใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกนะเป็นตัวจิ้มงัดออกมานะให้มันออกมาเป็นกิ๊บตัวนี้เป็นกิ๊บเหล็กค่อนข้างออกยากนิดนึงจากนั้นเขาจะมีน็อตอยู่2ตัวด้านบนนะน็อตเบอร์8 2ตัวนี้ยังไม่พอนะยังออกไม่ได้วิทยุถอดออกมาก่อนใช้ไขควงถอดออกมาก่อนจากนั้นมาถอดเกะด้านซ้ายนะตามขั้นตอนลุงอ้วนเลยเห็นไหมถอดเกะด้านซ้ายเพื่อให้มองเห็นน็อตที่ขันยึดใต้วิทยุซึ่งมีอีก2ตัวจากนั้นก็มาถอดน็อตที่อยู่ด้านล่างนะวิทยุเขาจะมีน็อตอยู่4ตัวข้างบน2ข้างล่าง2นี่เลยน็อตที่เป็นน็อตเบอร์8นะอยู่ข้างล่างอีก2ข้างบน2จากนั้นก็ยกวิทยุออกมา ตามขั้นตอนเลยดูชัดๆกันไปเลย พอขันน็อตเสร็จ ก็สามารถยกวิทยุออกมาได้เลยนะตัววิทยุเองเนี่ยเขาจะมีกิ๊บ พลาสติกเป็นตัวล็อก จากนั้นก็เอาสายตรงรุ่นเนี่ยเสียบเชื่อมต่อได้เลย นะรุ่นนี้ใช้ปลั๊กเดียวนะปลั๊กที่2จะเป็นเสาอากาศสามารถเชื่อมต่อกับจอ Android ได้เลย เอามาดูกล้องมองหลังกันกล้องมองหลังเนี่ย ติดด้านหลัง นะติดตรงที่ยกเปิดฝาท้ายส่วนระบบสายต่างๆเนี่ยก็เดินเข้าตรงท่อยางของเขาเรียบร้อยไม่ต้องกลัวน้ำรั่วน้ำซึมจากนั้นก็ประกอบวิทยุเข้าไปหลังจากติดตั้ง จอ Android เข้ากับหน้ากากเรียบร้อยก็สามารถที่จะประกอบคืนเข้าไปเหมือนเดิมนะตามตำแหน่งเดิม เรียบร้อยนะ Honda Jazz ปี 2015 ใส่จอ 10 นิ้วพร้อมหน้ากาก นี่เลย ลองกล้องหลังดู คันนี้มีติดกล้องหลังด้วย กล้องหลังเป็นระบบ AHD ชัด นะชัดมาก โอเคเรียบร้อย ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะติดต่อหาลุงอ้วนได้เลย โอเคขอบคุณมากครับ